สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้พบกับผมกับเป็นประจำในเกมเศรษฐีนะครับ แล้วก็ เป็นประจำเช่นเคยที่ผมจะต้องมารีวิวอีเวนต์ เกมเศรษฐีกันนะครับ ก็สำหรับเกมเศรษฐีตอนนี้นะครับ ก็มีอีเวนต์เกี่ยวกับ ที่เรียกว่าอีเวนต์การเชิญเพื่อนใหม่นะครับ ก็อย่างที่ได้พูดกันไปในคลิปที่แล้วว่ามีการรีเซ็ตนะครับ การเชิญเพื่อน นะครับ <coughs> ก็เพื่อนๆทุกคนที่เล่นเกมเศรษฐีนะครับ แล้วก็จะตั้งตาคอยรอนะครับ เพื่อจะเชิญเพื่อนให้ครบ 50 คน แต่มันเชิญได้วันละ 30 คนนะครับ <coughs> ก็ แล้วก็พอรุ่งขึ้นอีกวันนะครับ ก็ เชิญเพื่อนไม่ได้ นะครับ ก็ตอนแรกอาจจะเป็นที่บั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็นึกว่าเป็นบั๊กนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ก็คือเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้ทำอีเวนต์นี้นะครับ ก็คืออีเวนต์เชิญเพื่อนครบ 50 คนนะครับ หลักแพ็กการ์ด S ถึง S บวกนะครับ จากเดิมที่เป็นแพ็กการ์ด S บวกธรรมดา นะครับ ก็ สำหรับอีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากเชิญเพื่อนอันนี้อย่างเดียวนะครับ ที่มีเพิ่มขึ้นมาจากเดิมนะครับ ก็ นอกจากนั้นนะครับ เมื่อ ทุกคนที่เชิญเพื่อน 50 คนขึ้นไปนะครับ แล้วก็สุ่มผู้โชคดี 500 คนที่จะได้รับ BTC S บวกนะครับ แล้วก็ 1,000 คนที่จะได้รับ BTC S นะครับ ก็ ลุ้นกันไปนะครับ มันก็ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะ ใครจะได้บ้างนะครับ ก็แล้วแต่ดวงของท่านนะครับ เพราะว่าคนที่เล่นเกมเศรษฐีนั้นมีจำนวนมากเหลือเกินนะครับ ก็ 1,500 คนนะครับ ที่จะได้แพ็กการ์ด S บวกกับ แพ็กการ์ด S ของ BTC นะครับ ก็เป็นไปได้ยากนะครับสำหรับ อีเวนต์ของ Melody ที่เป็น JK นะครับ ก็ ยังหมดอีเวนต์วันอังคารนะครับ ก็ยังสามารถทำได้กันอยู่นะครับ ก็สำหรับนี้ผมก็จะมาเชิญเพื่อนให้ครบ 50 คนนะครับ ก็ ผมก็เชิญไป 48 คนแล้วนะครับ 49 50 นะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่า เราเชิญ 1 ครั้งนะครับ ก็ จะได้รับ เชิญ 1 ครั้ง เราจะได้รับ 1,000 โกนะครับ แล้ว ก็ จะมาลุ้นกัน นะครับ ก็เคลียร์นี้ไปก่อน ก็จะมาดูกันว่า ได้การ์ด S หรือ S บวกนะครับ ก็ มีโอกาสน้อยมากนะครับ ที่จะได้ S บวกนะครับ แต่ก็จะมาดูกันว่าเราจะได้ S หรือ S บวกนะครับ แต่ถ้าได้เป็นตัวละครใหม่นะครับ ก็ได้อีก 300 เพชรนะครับ ก็ยังไม่หมดอีเวนต์นะครับ หมดอีเวนต์วันอังคารคือวันที่ 27 นี้นะครับ ก็ มาดูกันเลย นะครับ แพ็กการ์ด S S แพ็กการ์ด S อืม <coughs> ผมก็รู้สึกใจไม่ดีตรงที่ว่าเขาบอกแพ็กการ์ด S ถึง S บวก แต่พอกดขึ้นมาดู แพ็กการ์ด S นะครับ ก็อาจจะได้แค่เป็นแพ็กการ์ด S นะครับ อ้าว การ์ดเต็ม 200 พอดี ก็ เคลียร์การ์ดแป๊บหนึ่งนะครับ เอา จะกดขายการ์ดไปกดเพิ่มการ์ดเฉยนะครับ <coughs> ก็ ผมก็ขายอะไรก็ได้ โง่ไป1ใบนะครับ เรียบร้อยนะครับ <coughs> แล้วก็จะมารับกันนะครับว่า การ์ด S ตัวนี้จะเป็นตัวอะไรนะครับ ก็ นับ1ถึง3นะครับ ก็ 1 2 3 กดครับ ปึ๊บ <coughs> ตัวที่ผมได้นะครับ ก็คือเป็น <coughs> เอเลี่ยนชุดว่ายน้ำนะครับ ก็ พอใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ <coughs> สำหรับ เอเลี่ยนชุดว่ายน้ำนะครับ <coughs> ก็ถ้าเป็น S นะครับ <coughs> อัพเต็มก็อย่างที่ รู้หรือทราบกันอยู่นะครับ ว่าก็จะได้หมวกปานามาสุดชิคนะครับ <coughs> ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้อง กับการรีวิว <coughs> อีเวนท์ที่มีมาเพิ่มจากการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ นอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากอีเวนต์เดิมนะครับ ก็ ถ้าสิ่งใดที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ก็ ชื่อคลิปที่ตั้งผิดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปแก้ให้นะครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ